สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกสี่ นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี True KBANK SAWAD JMT SCGP SCB BAM TTB AOT Top นะ ก็มาเริ่มต้นกันที่ SET ก่อนนะ SET ก็วันนี้ ขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะ แต่ว่าก็ไม่สามารถยืนได้นะ ก็ กลับลงมาอยู่ในกรอบ sideway อยู่ในกรอบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะ ก็ เรามาระวังนะช่วงนี้ เนาะเพราะว่าถ้าดูถ้าดู เป็นภาพใหญ่แล้วก็มันก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ แล้ว อาจจะมีโอกาสเป็นแบบนี้ได้นะ ถ้าถ้ามันไม่ขึ้นไปตรงนี้นะ ถ้าไม่ไม่ผ่านนะ อาจจะมีโอกาสย่อนะครับ <coughs> เรามาระวังด้วย เนาะแต่ก็ ดูหุ้นเป็นรายตัวไปนะ ตัว แรกที่เราจะมาดูกันก็ True เนาะก็นี่ไง ยืนเหนือได้ก็ไปต่อนะ อย่างที่บอกนะ แนวต้านถัดไปคือ สี่บาทสี่สิบสอง คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ สามบาทเก้าสิบแปด KBANK แนวโน้มขาขึ้นเหมือนเดิมนะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้า นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้า แล้วก็แนวต้าน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม SAWAD อ่า อันนี้มีสัญญาณกลับ เขาเรียกว่าอะไร เด้งแล้วกัน ตอนนี้ยังยังบอกว่าแค่เด้งก่อนนะ เด้งก็คือกรอบบนก็อยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับ คนที่ มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หกสิบสองจุดสองห้า นะ อืม ใครจะเทรดขาเด้งก็มีแกลบอยู่นะ ก็ระมัดระวังเอานะครับ ของเขียวด้วย เทรดได้นะ ตัวถัดไป JMT เออ ตัวนี้ขึ้นมาสวยเลย นะ ยืนเหนือ แนว ห้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า ได้นะครับ แนวถัดไปก็คือ หกสิบสี่จุดสองห้า คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ ห้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะ อืม ก็เขียวก็ ถามว่าเทรดได้ไหมก็เทรดได้แหละ แต่คุณก็วาง stop loss เอานะ บี พี เอส ซี เป็นแนวโน้มขาลงนะ คนที่มีของก็ อืม อย่าให้หลุด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสาม นะ เจ็ดสิบสาม หลุดก็ไม่ดีนะครับ หลุดก็ไม่ดี แต่ตอนนี้ยังใจชื้นได้อยู่นิดนึง เพราะว่า เอช เอ ยังเป็นสีเขียว นั่นหมายความว่ามีโอกาสเด้งอยู่นะ มีโอกาสเด้งอยู่ ตอนนี้ก็เป็นแนวรับด้วย นะ ถ้ายัง ยืนได้ก็มีโอกาสเด้งนะ แต่ว่าถ้าหลุด เจ็ดสิบสาม ก็พิจารณาขายออกก่อนนะครับ ตัวถัดไป SCB ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า แนวต้านเหมือนเดิม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด อืม BAM มา ก็ เอ ยังเป็นสีเขียวอยู่นะ ก็ถือต่อไป วาง stop loss ไว้ที่ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์แนวต้านก็ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ ตัวถัดไป TTB อ่า ตัวนี้สองเขียวนะ สองเขียวน่าสนใจมากนะ สองเขียว อืม โอ้โห สวย คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หนึ่ง บาท สิบเก้า สตางค์แนวต้านถัดไปคือ หนึ่งบาท ยี่สิบเจ็ด นะ เหลือ gap พอสมควร ตัวถัดไป AOT เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หกสิบห้าจุดเจ็ดห้า ก็ อืม ตอนนี้กำลังกำลังเลือกทางละกำลังเลือกทางละ เพราะว่าเขาก็เป็น sideway แบบนี้เนาะ อืม แล้วก็ถ้ามีของมีกำไรก็มีหน้าที่ล็อกกำไรไปนะครับ ถามว่าต้องเทรดไหมตอนนี้อย่าพึ่งนะ อืม อันนี้ก็เมื่อกี้ที่เด้งขึ้นมาก็เป็นสัญญาณ auto เนาะที่ระบบของ Money Better ตั้งไว้นะครับ เออ ตั้งของทองไว้นะ โอเค ถัดไป TOP นะ TOP ก็เป็นแนวโน้ม sideway นะ เป็นแนวโน้ม sideway มาอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับ หลุดหรือยัง หลุดแล้ว โอ้ย ดูไม่ค่อยดีนะ หลุดแบบนี้ดูไม่ค่อยดีนะครับ ดูไม่ค่อยดีเนาะ ก็คนที่มีของก็พิจารณาขายออกก่อนนะ ขายออกก่อน หรือ อืม ถ้าหลุด อันนี้มันทำ low เท่าไหร่ ห้าสิบเอ็ดบาท ห้าสิบสตางค์นี่ต้องขายออกก่อนนะ ห้าสิบเอ็ดบาท ห้าสิบสตางค์ต้องขายออกก่อน เพราะมันจะเป็นทำโลต่ำกว่าเดิมนะ ก็มีโอกาสย่อลงมาข้างล่างนะครับ อืม เนาะ โอเค ก็ครบถ้วนนะครับ ทั้ง ทั้งสิบอันดับเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะ ถ้าถูกใจก็สามารถกดสนับสนุนผมได้นะครับ ที่หน้าเพจ YouTube นะ โอเค วันนี้คงประมาณนี้ครับ